สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาอยู่กลางทุ่งนาเลยครับ อันแห้งแล้งครับ ในบรรยากาศเย็นๆ ครับ พี่น้องครับ เย็นๆ ครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิมครับ เด็กบ้านๆ ครับ คนบ้านๆ ครับ พาพี่น้องมาดูวัวควายครับ กินหญ้าแห้งๆ ครับ นะครับ หญ้าแห้งๆ ครับ โอ้ พี่น้องเป็นยังไงบ้างเนาะ ฝั่งบ้านฝั่งโน้น ฝั่งนี้อากาศแย่ครับ ไม่มีฝนเลยครับ 2-3 วันมาเมื่อกี้นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ไม่ร่วงไม่ตกเลยครับ พี่น้องครับ ไม่ร่วงไม่ตกเลย โอ้ย ผมก็ยอมนะ มีแต่ละอองมาแบบเหมือนฉีดฝอยอะ ฉีดปิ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 ด เหมือนฉีดฝอยยังไงไม่รู้ ไม่มีฝน ยอม แต่ข้างๆ อะ ได้ข่าวอะ ข้างๆ แถวละแวกเนี้ย มันก็พอมีฝนร่วงบ้างนะ ผมก็ยอม แต่บ้านผมไม่มีเลยครับ แห้งมากนะ ครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิมครับ คนบ้านๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและการติชม ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ